ฟาดไป นี่อยากเติมเกมที่ราคาถูกถูกต้อง Elasticshop มีเกมมากมายให้เลือกซื้อนะครับ รวมถึงปลอดภัยบริการดี และจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อย สามารถ add ไลน์รวมถึงทักเฟซแฟนเพจ Elasticshop ได้เลยที่ขึ้นอยู่หน้าจอณจังหวะนี้นะครับผม รวมถึงสามารถกดลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์คลิปของเราได้เลยนะครับผมกราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Black Clover M กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะเราก็อยู่กันในรหัสผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับผมก็วันนี้นะฮะตามหน้าปกคลิปของเราเลย เราจะมารีวิวตัวละครที่แบบสุดโกงแล้วก็สุด meta ของตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมคือตัวละครไรอานั่นเองนะครับผมของเนตรมารแห่งอาทิตย์เที่ยงคืนนั่นเอง ซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมพี่เขาก็ได้ปั้นแบบโคตรสุดเลยนะครับผมดูดาวสิครับตอนนี้ ห้า ดาวนะครับผมโอ้โหเล่นถึงกับสะดุดเลยนะครับเพราะว่าแบบไม่อยากจะเชื่อว่าปั้นมาโหดในขนาดนี้โอ้โหค่าพลังตอนนี้คือ ห้าหมื่นสองพัน นะครับทุกคนเดือดมากๆรวมถึงมีการ์ดเสร็จครบทุกอย่างนะฮะซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับเรามาส่องของซิว่าเขาใส่อุปกรณ์อะไรบ้างละกันนะครับจะใส่เป็นเซตโจมตีล้วนๆเลยนะครับให้กับตัวละครไรอาร์เองและยิ่ง damage เขาแรงเนี่ยเพราะว่าเขาได้เซตโจมตีต่างหากนะครับผมนี่เลยครับผมโอ้โหแบบเดือดๆนะครับผมเห็นไหมโจมตีเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่ม สองร้อยยี่สิบ หน่วยนะฮะรวมถึงออฟหลักส่วนใหญ่เห็นไหมครับก็จะเป็นโจมตีหมดเลยนะครับผมก็จะเน้นไปที่โจมตีรวมถึงนะครับผม crit rate ของเขาอยู่ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมในรหัสแบบนี้นะฮะแบบว่าต้นเกมของเกมเพิ่งเปิดด้วยซ้ำนะครับคือโหดมากๆรวมถึงพรสวรรค์นะตอนนี้นะครับผมก็ปลดล็อกครบทุกช่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงกลางก็จะใส่เป็นพลังโจมตีรวมถึงนะครับผมพลังป้องกันตอนนี้ผมก็จะใส่เป็น def นะฮะสนับสนุนตอนนี้ก็ใส่เป็น speed บวกหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องพรสวรรค์ทั้งหมดนะครับผมที่เราใส่ไว้นั่นเองนะจ๊ะรวมถึงนะครับณตอนนี้นะฮะเรื่องดาวเนี่ยก็ห้าดาวแล้วใช่ไหมทุกคนยิ่งดาวเยอะนะครับมันก็ยิ่งทำให้ค่าพลังเราเยอะนะครับและการที่เราปลด skill ส่วนตัวขึ้นมานะครับเมื่อเราได้สองดาวนะครับทำให้เพิ่มพลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อ buff เราหมดนั่นเองนะครับคือซ้อนทับได้สูงสุดคือสาม stack เลยเท่ากับว่า damage ของตัวละครไรอาจะเพิ่มถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและก็การ์ดอีกต่างหากนะครับที่ผมบอกให้เลยว่าจะดีมากๆตรงที่เขาจะสามารถคัดลอก buff เป้าหมายได้สองชนิดนะครับผมและรวมถึงล้างเอฟเฟกต์ของเป้าหมายได้ถึงสองชนิดด้วยซ้ำนะครับผมจากที่ตอนแรกเขาจะไม่สามารถล้างได้ไงแต่ตอนที่เรามีการปรับเราสามารถล้าง buff เป้าหมายได้โอ้โหโคตรจวดนะครับเป็นตัวละครที่แบบ damage แรงนะครับแล้วก็สามารถล้าง buff ได้ต่างหากโอเคเรามาพูดถึงเรื่อง skill ก่อนเลยละกันนะครับผมก่อนที่จะไปรีวิวแบบจริงๆจังๆนะครับโอเค skill ที่หนึ่งของเขานะครับผมหากตัวเองได้รับผลของ buff อยู่นะครับจะทำให้ตัวละครของไรอานะครับผมโจมตีเพิ่มเติมสร้างความเสียหายเทียบเท่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีใส่เป้าหมายได้นั่นเองนะครับต่อไป skill ที่สองนะครับผมเป็นการที่เรานะครับผมขโมย buff เป้าหมายมาสองชิ้น รวมถึงเราก็สามารถล้าง buff เป้าหมายได้สองชิ้น โอ้โห สุดยอดครับทุกคน ผมชอบ skill นี้แหละ มันน่ารำคาญดีนะฮะ <laughs> ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นการที่ถ้าเรามี buff นะครับผมสองชิ้นขึ้นไปจะทำให้โจมตีซ้ำได้อีกหนึ่งรอบนะครับ ซึ่งความเสียหายตรงนี้จะเท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเลยนะครับผมโอ้โหผมบอกให้เลยว่าน่าจะแรงขึ้นมากๆเลยนะครับ รวมไปถึงนะครับโจมตีพร้อม buff ความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมตามจำนวน buff ที่มีอยู่เท่ากับว่ายิ่ง buff เยอะยิ่ง damage แรงครับผมสำหรับตัวละครไรอานะฮะนี่คือ damage ที่น่าจะแรงที่สุดในเกมแล้วนะครับผมสำหรับตอนนี้เลยนะครับรวมถึงเซิร์ฟจีนนี่ก็อันดับต้นๆเลยด้วยซ้ำนะฮะเดือดจริงๆและ skill ติดตัวของเขานะครับผมให้ฝนฟื้นฟูพลังชีวิตเทียบเท่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดเมื่อ buff หมดโอ้โห ผมบอกเลยว่าอันนี้คือดีมากๆครับผมทำให้ตัวละคร damage ของเขาเนี่ยมี skill ที่กันตายได้นั่นเองนะครับผมซึ่ง skill ตอนนี้ก็อัพเป็น สาม สาม สี่ นะครับการโจมตีประสานเราขออนุญาตยังไม่พูดถึงมันมากมายแล้วกันเพราะว่ามันก็คือการโจมตีปกติแล้วก็เป็นการขโมย buff แล้วก็สามารถโจมตีคู่กับตัวละครริดได้นั่นเองนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวใน arena กันเลยดีกว่าครับผมว่าเขาจะเดือดแค่ไหน ซึ่งการที่ตัวละครไรอามานี่นะครับผมผมกล้าพูดได้เลยนะครับทำให้ตัวละครธาตุน้ำหลายๆตัวเนี่ยน่ากลัวมากๆแบบเล่นยากขึ้นมากๆนะครับแต่ก็ยังมีตัวละครที่ยังสามารถสู้ได้อยู่ดีนะครับผมก็น่าเป็นพวกโรตัสกับม้านั่นแหละ combo คู่หูปีศาจนะครับผมเฮ้ยกายหงิดว่ะ <laughs> กายหงิดตัวปลอมอย่างนั้นเหรอฮะแกน่ะต้องโดนชั้นในตัวปลอมเพราะตอนนี้กายหงิดน่าจะขึ้นไปสู่ rank แบบสูงแล้วนะครับผมมาเราจะจัดการคนนี้ก่อนเลยละกันนะครับผมเพราะว่าชื่อกายหงิดมาสู้ <laughs> และรวมถึงเป็นธาตุน้ำหมดทั้งทีมด้วยไปดิกายหงิดอื้อหือมังอาจมากเลยนะครับเอากายหงิดมาตั้ง <laughs> แกต้องโดนชะตี หมอโอ้โหแต่ตอนนี้คือกายหงิดเต็มเซิร์ฟอะผมกล้าพูดได้เลยนะฮะ <laughs> กายหงิดเกลื่อนเซิร์ฟแน่นอนโอเคผมโรตัสเขาเปิดมาก่อนนะครับผมแล้วเราก็ขอยัดยัดไปเลยครับผมสับ skill ของโรตัสนะครับบึ้มไปก่อนหนึ่งทีด้วยกัน รวมถึงยังไงต่อครับ มาครับตัวละครตัวนี้นะครับผมได้รับ buff มาแล้วเราขออนุญาตขโมย buff กันเลยละกันนะครับโจม skill ที่สองก่อนเลยขโมย buff มา ขโมยจากตัวละครตัวนี้เลยครับผม ไปฝับไปโอ้โห ขโมยที่ตายเลยครับผมไม่ทันได้ขโมยครับตายก่อนผมไม่ทันได้ขโมย <laughs> หายไปแล้วนั่นเองนะจ๊ะ อะไรครับเนี่ย damage โคตรแรงนะครับผมเมื่อกี้เดี๋ยว slow clip ให้ดูละกันนะฮะสำหรับตัวละครไรอาร์เมื่อกี้นะครับโอ้โห damage โคตรจวด โอเคผมมาร์ทปล่อย skill มาใส่เราก่อนเป็นลดพลังโจมตีลดความเร็วนะครับผมชามี่ฮิวเลือดมานะฮะและมาร์ท skill ต่อเนื่องครับผมแล้วก็ stun มาร์ทเราได้ด้วยและชามี่ก็ยังฮิวต่อเนื่องอยู่นะฮะ ตอนนี้ก็ยังประมาทไม่ได้โจมตีธรรมดาไปก่อนนะครับผมลดความเร็วเป้าหมายไป เขาโจมตีเรามาและรอยอาร์นะครับผมจะโจมตีใส่ตัวละครเลยละกันนะครับผมเพราะตอนนี้อาจจะยังไม่แรงนะครับเพราะว่ายังไม่มี buff เลยนะครับตัวละครตัวนี้ต้องมี buff ก่อนนะครับผมถึงจะแรงนะ โอเคครับใส่โรตัสไปเลยครับ ฟาดไปนี่ เก้าหมื่นสี่พัน damage คือคีบ่อยมากๆครับตัวละครตัวนี้นะฮะเดี๋ยวต้องรอแบบว่าจังหวะดีๆนะครับผมสำหรับไรอานะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยมันต้องมี buff นะครับแล้วฝ่ายตรงข้ามต้องมี buff ด้วยไงซึ่งตอนทีมเนี้ยมันยังไม่มี buff ไงเออเลยทำให้แบบยังโชว์ไม่ได้เยอะนะครับผมสำหรับตัวละครไอตัวนี้นะฮะ เฮ้ยเหมือนจะมี buff แล้วว่ะทุกคน buff ชามี่มันขึ้นมาแล้วครับทุกคน อย่าเพิ่งตายนะลูกอย่าเพิ่งตายนะโอเคครับสับไปก่อน ปึ๊บนี่ครับผมเห็นไหมพอเราได้ buff มาปั๊บเห็นไหมก็จะ buff ก็จะมาอยู่กับเราหมดเลยนะครับเห็นปะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับได้รับ buff มาแล้วซึ่งเดี๋ยวเรามาดูซิว่าพอเรามี buff เนี่ย damage ของเราเนี่ยจะแรงขึ้นแค่ไหนนะครับผมสำหรับการโจมตีธรรมดาเพราะว่าเขาบอกว่าจะโจมตีเป้าหมายซ้ำได้หนึ่งรอบนะครับเมื่อเรามี buff อยู่เดี๋ยวเรามาดูซิเป็นยังไง โอเคผมมาเริ่มกันเลยโจมตีไปครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมครับมันจะมี damage เพิ่มเติมขึ้นมานะครับให้กับตัวละครทุกตัวละครเลยเห็นปะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจากที่ผมอ่าน skill ขึ้นมานะฮะก็ชามี่โดนลูกหลงไปก็นั่นแหละครับผมฝันดีเลยนะฮะ <laughs> damage เพิ่มเติม โคตรแรงนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะและอย่างที่บอกไปนะครับเขามี skill ติดตัวที่เขาสามารถพอ buff เขาหมดปั๊บเนี่ยเขาจะเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่สามารถลบล้างออกได้เท่ากับว่าเขาจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับใน stack ที่แบบมากที่สุดเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดครับโจมตีธรรมดาไปหนึ่งรอบครับจบเกมครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับไรอานะฮะโอ้โหเจอไกหงิดตาแรกแบบตึงๆว่ะดูครับผม damage ที่เขาทำไปเนี่ยสองแสนห้าได้นะฮะทุกคนนะต่อไปนะครับผมเราก็จะเจอแต่สีฟ้าอีกแล้วนะครับผมมาคือแบบตอนนี้เราขอทำคลิปกับสีฟ้าหน่อยละกันนะฮะมาดูซิว่าจะเป็นยังไงครับผมสำหรับการโจมตีจากสีฟ้าเพราะว่าไรอาเป็นสีที่ชนะธาตุนะผมมันจะได้รับ buff เรื่อง damage ที่แรงขึ้นนั่นเองนะฮะโอเคผมเราก็ทำการโจมตีปล่อยไปเลยครับผมใส่ skill ไปเลย เอาไปกินบึ้มไปก่อนหนึ่งทีนะครับผม damage ก็แรงอยู่นะครับลดความเร็วหมดสภาพกันเต็มเลย แล้วเราก็โจมตีธรรมดาพอละกันนะฮะดูซิจะเป็นยังไงครับผมในการโจมตีธรรมดาของเขาครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหนึ่งแสนกว่าเกือบให้ เกือบให้เราก็ข้ามไปเลยครับนี่เนี่ย โอเคครับผมตายไปเป็นที่เรียบร้อยโจมตีธรรมดาครับปึ๊บปึ๊บติดยั่วยุไป โลตัสปล่อย skill ใส่เราตึ้มตึ้มโอเคครับยังไงต่อเราก็หมดสภาพแล้วลดความเร็วมาครับผม ปล่อยมาติดยั่วยุไปไม่เป็นอะไรหรอกและชามี่ทำการฮิวเลือดมากันก่อนนะครับผมฮิวเลือดเต็มรอบเลยโอ้โหสุดยอดเพื่อน ยั่วยุอยู่ครับตีธรรมดาพอแล้วกันนะ อยากจะโชว์ประสิทธิภาพของตัวละครนี้มากกว่านะครับผมมารีวิว skill นะฮะ โอเค ยังไม่ถึง turn อีกเหรออะไรอ่ะเร็วๆสิ โอเคผมได้ turn เป็นที่เรียบร้อยก็จะขโมยเนี่ยดูซินี่คือ buff อะไรเอ่ยอ๋อลดความเสียหายที่ได้รับเหรออ่ะฉันขอแล้วกันนะ ฉันขอแล้วกันนะนี่เนี่ยเอามาให้ฉัน <laughs> เห็นไหมครับผมเขาจะได้รับ buff แล้วแค่นั้นแหละ ซึ่งในการที่มันคัดลอกมาก็จริงแหละแต่พอเรามีการ์ดเนี่ยมันจะลบ buff เป้าหมายได้เลยนะครับทำให้แบบ โคตรน่ารำคาญและโคตรโกงเลยนะฮะแต่ตัวละครไรอาจะเล่นยากตอนที่โนเอลร่างชุดว่ายน้ำเข้ามานะครับผมเพราะว่ามันก็แพ้ท่าเหมือนกันแล้วโนเอลมัน damage แรงรวมถึงแบบสร้าง buff สร้างนู่นนี่นั่นนะครับผมแต่ถามว่าเล่นได้ไหมสำหรับไรอาสำหรับผมก็ยังถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับผมก็ยังถือว่าเล่นได้อยู่นะฮะทุกคนโอเคครับผม ตอนนี้เราทำการฮิวเลือดมาก่อนสิ เอ้ยเขาสิไม่ใช่เรานะฮะ แล้วเขาโจมตีเรา โอ้โหแรงว่ะ แล้วก็ต่อยเราครับผมติดยั่วยุอีกแล้วครับผมช็อตนี้ยังไง เรา skill ไปเลยครับทุกคน เพราะว่าจะเป็นการที่ได้รับ buff ให้กับตัวเองก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วเราก็จะโจมตี ulti เลยแล้วกันนะครับ ต่อให้จะมีแค่ buff เดียวนะครับผม แต่ damage น่าจะแรงอยู่ดีนะครับ แต่ถ้าเรามีสอง buff ขึ้นไปเนี่ย damage ก็จะแรงขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ซึ่งถ้าเราเล่นคู่กับพวก combo แบบว่า ฟินลันนะครับผม รวมถึงไอตัวพวกทารุมิติอะไรที่แบบมันแจก buff รัวๆเนี่ยผมว่าน่าจะโกงอยู่นะถ้ามาเล่นไปนะครับผมสายพวกนี้นะฮะ น่าทำให้ตัวละครไรอาเนี่ยโชว์ประสิทธิภาพได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวถ้าใครอยากดูก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ละกันนะครับผมเดี๋ยวผมอาจจะทำทีม speed ให้ละกันนะครับผมโอเคเนาะแบบพวกคู่กับริทนะฮะแล้วรวมถึงแบบว่าตัวเร่ง speed เล่น damage อะไรเงี้ยอาจจะทำให้โชว์ประสิทธิภาพได้มากกว่านี้ละกันนะครับอันนี้ก็จะพามาดู skill คร่าวๆกันเฉยๆละกันสำหรับไรอานะฮะแล้วก็มาทดลองเรื่องดงบง damage ละกันนะครับแล้วก็ขโมย buff ไปหนึ่งรอบนะฮะ <laughs> แกได้ buff ฉันก็ขโมย buff แล้วฉันก็ลบ buff แกอีกต่างหากโอ้โหสุดยอดนี่แหละครับความโกงของไรอานะครับณจังหวะนี้ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับเรื่อง damage ก็พึ่งพาได้นะฮะรวมถึง skill ก็โคตรจะแรงอะแรงเลยแหละ นี่ครับผม damage ก็จะประมาณนี้ครับผม สองแสนสี่พัน นะครับซึ่งถ้าเราเล่นแบบจบเกมเร็วกว่านี้มันก็จะนี่กว่านี้นะครับผมก็จะง่ายกว่านี้แต่ที่เราเล่นไม่จบเพราะว่าเราอยากให้ดู damage นะครับผมสำหรับตัวละครไรอานะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างมันเป็นยังไงละกันนะฮะซึ่งการรีวิวไรอาก็จะประมาณนี้นี่แหละนะครับผมถ้าใครอยากจะดูทีมยื้อหรือทีม speed ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้ละกันนะครับเดี๋ยวอาจจะเล่นคู่กับแวนเจนก็ได้นะครับเพราะว่าแวนเจนก็เป็นตัวละครที่เล่น speed ชั้นดีเลยครับดูดิมันมีแจก buff ด้วยนะครับผมและผมบอกให้เลยว่า damage อาจจะแรงขึ้นมากๆเลยนะครับผมสำหรับตัวละครไรอานะฮะเดี๋ยวก็ขออนุญาตนะครับผมไปให้ เจ้าของผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมรหัสนี้นะครับไปปั้นกันก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวอาจจะกลับมานะฮะสำหรับการรีวิวทีม speed ของไรอาแล้วก็ลิทละกันนะฮะถ้าใครอยากดูก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.